อาคารปิดตาย เสียงฝนหลงฤดูตกลงกระทบหลังคาสังกะสีเก่าของโรงเรียนมัธยมประจำจังหวัด วิทวัฒน์ครูบรรจุใหม่ ขยับแว่นสายตา พยายามเพ่งมองกองข้อสอบตรงหน้า ภายใต้แสงไฟนีออนที่กระพริบถี่ๆ เขาเป็นครูเวรคนเดียวในคืนนี้ เพราะรุ่นพี่อีกคนขอแลกเวรเนื่องจากลูกป่วยกระทันหัน บรรยากาศในห้องพักครูเงียบสงัด มีเพียงเสียงนาฬิกาแขนผนังที่เดินบอกเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งห้า น กึก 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 เสียงคล้ายคนลากเก้าอี้ดังมาจากชั้นสามซึ่งเป็นห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ วิทวัฒน์ชะงัก มือที่กำลังตรวจกระดาษคำตอบหยุดลง เขาเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ คงเป็นเสียงลมพัดหน้าต่างละมั้ง เขาปลอบใจตัวเอง พลางหยิบกระบอกไฟฉาย เตรียมเดินตรวจอาคาร ตามกฎการอยู่เวร เขาต้องเดินสำรวจความเรียบร้อยของทุกชั้น ก่อนจะเข้านอนที่ห้องพัก อาคารสี่เป็นอาคารเก่าครึ่งตึกครึ่งไม้ที่ร่ำลือเป็นว่ามีประวัติมาอย่างยาวนาน เขาก้าวเท้าขึ้นบันไดไม้ เสียงเอียดอาร์ตดังสะท้อนไปตามโถงทางเดินที่มืดมิด แสงไฟฉายตักผ่านความมืด เผยให้เห็นตู้โชว์ผลงานนักเรียนที่ดูซีดจางและน่าขนลุกในยามค่ำคืน เมื่อถึงชั้นสอง กลิ่นแป้งร่ำและดอกมะลิอ่อนๆลอยมาปะทะจมูก ทั้งๆที่ไม่มีห้องนาฏศิลป์ในชั้นนี้ วิทวัฒน์เริ่มรู้สึกถึงสายตาที่มองมาจากมุมมืด แต่เมื่อหันไฟฉายไปกลับพบเพียงความว่างเปล่า เขาเดินขึ้นมาถึงชั้นสามห้องคอมพิวเตอร์ที่เขาได้ยินเสียงลากเก้าอี้ ประตูห้องกลับล็อกสนิทจากข้างใน เขาลองหมุนลูกบิดดู แรงต้านจากข้างในทำให้เขารู้สึกเหมือนมีคนกำลังจับลูกบิดอีกด้านไว้เช่นกัน มีใครอยู่ข้างในไหมครับ เขาตะโกนถาม แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงฝีเท้าที่เดินห่างออกไป ทันใดนั้น ไฟฉายในมือเริ่มกระพริบและหรี่แสงลงอย่างกระทันหัน หัวใจเขาเต้นรัวจนแทบจะหลุดออกมา เขาตัดสินใจเดินเลี่ยงขึ้นไปชั้นสี่ ซึ่งเป็นชั้นบนสุดที่ถูกทิ้งร้างไว้ เพื่อเก็บเอกสารเก่า ที่นั่น เขาพบสมุดปกแข็งเล่มหนึ่ง วางอยู่กลางโถงทางเดิน หน้ากระดาษถูกเปิดค้างไว้ด้วยแรงลม เขาหยิบขึ้นมาดู มันคือบันทึกเหตุการณ์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ หน้าที่เปิดอยู่มีรอยเลือดแห้งแข็งเป็นปื้น ข้อความเขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า มันไม่ได้หายไปไหน แต่มันถูกขังไว้ในกำแพงห้องสมุด จังหวะนั้นเอง เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหู ครูครับ ช่วยเปิดประตูให้ผมหน่อย วิทวัฒน์หันขวับไปมอง แสงไฟฉายส่องไปโดนร่างของเด็กหนุ่มในชุดนักเรียนรุ่นเก่าที่ยืนอยู่ปลายทางเดิน เด็กคนนั้นไม่มีดวงตา มีเพียงหลุมดำสนิทที่ดูเหมือนความว่างเปล่าที่ไร้จุดจบ เขารีบวิ่งลงบันไดมาอย่างไม่คิดชีวิต แต่ละขั้นที่เหยียบดูเหมือนจะยาวไกลกว่าปกติ เสียงฝีเท้าหนักๆวิ่งตามหลังเขามาติดๆ พร้อมเสียงหัวเราะเล็กแหลมที่ดังระงมไปทั้งอาคาร เขาพุ่งตัวลงมาถึงชั้นล่าง แต่ประตูลูกกรงเล็กที่เขาเป็นคนไขกุญแจเองกับมือ กลับถูกคล้องโซ่ไว้อย่างหนาแน่น ใครมาล็อก เปิดเดี๋ยวนี้ เขาร้องตะโกนอย่างเสียสติ พลางเขย่าประตูจนเสียงดังสนั่น เมื่อเขามองกลับขึ้นไปที่ช่องบันได ร่างของนักเรียนนับสิบคนกำลังก้มมองลงมาด้วยใบหน้าที่บิดเบี้ยว ทุกคนขยับปากพูดพร้อมกันว่า อยู่ด้วยกันเถอะครับครู เวรคืนนี้ยังไม่ออกหรอก แสงไฟจากป้อมยามหน้าโรงเรียน ดูไกลห่างออกไปเหมือนอยู่อีกโลกหนึ่ง ภารโรงเก่าแก่ที่เดินมาตรวจรอบดึก เห็นเพียงแสงไฟฉายที่ส่องค้างไว้บนพื้นโถงอาคารสี่ แต่เมื่อเดินเข้าไปดู กลับพบเพียงสมุดบันทึกเล่มเก่า ที่วางพับอยู่บนแว่นตาที่แตกละเอียด เช้าวันรุ่งขึ้น ตำรวจไม่พบร่องรอยการงัดแงะ และไม่พบตัวครูวิทวัฒน์ในบริเวณโรงเรียนเลย มีเพียงรอยนิ้วมือขนาดเล็กมหาศาล ที่กดทับอยู่บนกระจกห้องพักครูจากด้านนอก อาคารสี่ถูกสั่งปิดตายถาวรนับตั้งแต่วันนั้น อย่างไรก็ตาม หากใครขับรถผ่านโรงเรียนตอนดึกๆ มักจะเห็นแสงไฟฉายวูบวาบอยู่ที่ชั้นสี่เสมอ และถ้าตั้งใจฟังดีๆ จะได้ยินเสียงครูหนุ่มกำลังขานชื่อนักเรียนที่ไม่มีตัวตนอยู่จริงในบัญชี ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ